สวัสดีครับน้องๆหนูๆครับวันนี้พี่จาวาก็จะมาเล่นตัวต่อยักษ์นะครับแล้วก็เล่นเป็นเชฟนะครับทำอาหารนะครับแล้วก็ จะเป็นแบบ อาชีพจำลองนะครับในตรงนี้ก็จะมีแบบของเล่นเกี่ยวกับอาชีพเชฟโดยเฉพาะเลยนะครับโอเคครับติดตามรับชมเลยนะครับ
กินได้แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นลิงได้นะ
กาแฟทำให้คนกลายเป็นคนได้
โอ้กาแฟทำให้คนกลายเป็นคน
กลับมาเป็นคนแล้ว
ว้าวความจำยาวเอาเป็นลิงยังเป็นลิงยังโอ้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 
เชฟค่ะ
เชฟขายอะไรคะเชฟ
เชฟก่อน รู้นี่ไงเก่งมาก พ่ออย่าพ่อไม่ พ่อไม่อย่า พี่ฮานาอย่ามา เราจะไปสุดยอด
ตอนนี้น้องมิยากับน้องฮานากำลังเล่นบล็อกยักษ์กันอยู่นะ จ๋า โอ้โห มีรถไฟด้วยเหรอ
เบบี เมียทำนะ อยากทำ
อ่ะพี่ฮานาเอาใหม่อีกรอบนึง
เมีย ทำอะไรบ้าง ทำงานก่อนต้องทำงาน แม่อยากกินกาแฟ อยากกินอะไรเหรอคะวันนี้
อ๋ออยากกินครัวซองมากเลยค่ะ
โอเคค่ะกินกาแฟใช่ไหม
อยากกินกาแฟขอกาแฟแล้วก็ครัวซองหนึ่งชิ้นค่ะ
โอเค แล้วก็อะไรมีโยเกิร์ตใช่ไหม
แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ
ขอโยเกิร์ตนะ นี่โยเกิร์ต
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นะคะ
นี่
ครับวันนี้คุณแม่ค้ามีเมนูอะไรขายคะเนี่ย
นี้มาทำอะไรเหรอ
มีเมนูอะไรขายคะ
วันนี้มีไข่ ขนมปังอะไรอย่างนี้
ไข่ขนมปัง chicken
ก็เป็นโยเกิร์ต
and milk and
เฮ้เฮ้นี่ที่ของเราอย่านะ
ว้า เอาร้านข้างๆกันขโมยกันแล้วเหรออ๋อไม่ใช่อันนั้นคือเครื่องล้างจานโอเคทุกคน
ล้างเดี๋ยวเราล้างจานให้
อยากได้กาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็ครัวซองหนึ่งชิ้นค่ะ ขอไข่ดาวหนึ่งลูกด้วยนะคะ
ว้าว
กินเลยเดี๋ยว
ขอซอสมะเขือเทศเยอะๆเลยค่ะ
ฮะ
เอาซอสมะเขือเทศไปทำอะไรคะเนี่ย
ชอบกินซอสมะเขือเทศค่ะซอสมะเขือเทศ
อ้าว คุณพ่อสั่งเตาแก๊สกับจานด้วยค่ะ เตาแก๊สกับจานเอามากินอย่างละอันค่ะ
โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วเมื่อไหร่แม่ครัวจะทำเสร็จเนี่ยหิวแล้ว
โหแม่ค้าช้ามากเลยนะ
หิวแล้วหิวแล้ว
ว้าว
อ้าวอันนี้อะไรคะ
โอ้ยนี่มันแครอทนี่
นี่มันแครอทกับมะระนี่
โอ้โห
ลูกค้าสั่งกาแฟกับไข่ดาวนะคะ
น่ากินมากจังเลย
เพราะว่าทำให้ฟันเราเหลือง
หวาฟันจะผุด้วยเหรอ
ใช่
มะระเนี่ยนะ
กาแฟ
อ๋อกาแฟ เอ้าแม่ค้าล้างจานเสร็จหรือยังวันนี้ลูกค้าหิวจะแย่แล้วเนี่ย
ล้างเสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วเปิดล้างแก้วเสร็จแล้ว
โอ้โห
โอ้ไข่ดาวเสร็จแล้วน่ากินจังเลย
ดูนี่ไข่ดาวน่ากินมากเลย
กินเลยนะ
แล้วก็ที่นี่มีเค้กที่นี่มีเค้กด้วย
ไหนเค้กโอ้โห
ขอเค้กหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ
แล้วนี่มันเค้กอุนจิเหรอ
ไม่มันคือเค้กรสลอลิลา
เค้กรสวานิลา
ลอลิลา
แล้วมีครัวซองด้วยไหมคะ
มีค่ะมีสองอัน
ขอครัวซอง
มีแบบ
ขอครัวซองหนึ่งชิ้นค่ะ
ว้าว วันนี้เราก็จะได้กิน chicken ไหม chicken น่ะ
นั่งมานั่งที่นี่มี chicken ด้วยเหรอไหน chicken คะขอ chicken หนึ่งชิ้นด้วยค่ะ
เราร้อนมากเลยค่ะ
โหระวังมือพองนะ
อ๋อน้องไป ทำเสร็จแล้วเหรอคะ อ่ะให้น้องด้วย
ดูสิมันน่ากินมากจังเลย
อ่ะเดี๋ยวลูกค้ารอแม่ค้าทำครัวซอง
เฮ้ยอันนั้นมันคืออะไรอ่ะ
กินกล้วยก่อนแล้วกันหิวมากแล้วค่ะ
โอ้ยแต่กล้วยมันไว้ให้ลิงกินนะ
อ่ะคนกินไม่ได้เหรอพ่อ
คนกินได้แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นลิงได้นะ
ใส่กาแฟ
กินกลายเป็นลิงแล้วเนี่ยกลายเป็นลิงเล็ก
ใส่กาแฟ กาแฟทำให้คนกลายเป็นคนได้
โอเค
โอ้กาแฟทำให้คนกลายเป็นคน
อ๋อกลับมาเป็นคนแล้ว
ว้าวไม่แต่จะว่าพ่ออยากได้เครื่องดื่มที่ทำให้แม่กลับมาเป็นคนสวยอ่ะหุ่นดีอ่ะ
ตอนนี้แม่ก็เป็นอยู่ว่า
ไม่เคยทำให้เป็นคนสวย
<laughs>
อ๋อนี่เขาเรียกว่าอะไรผลไม้พิเศษเหรอ
โอ้ยนี่มันคือแอปเปิลวิเศษ
กินแล้วกลับจะเป็นคนสวยเลยใช่ไหม
เฮ้ยแอปเปิลวิเศษเหรอเนี่ยโอ้ยเอากินเลย
แต่ว่าแม่กินแล้ว
งอม อ้าวไปแล้ว
ไปแล้วแม่ค้าไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ยแม่ค้า ผลไม้พิเศษ
จริงด้วย
กินแล้วกลายเป็นคนสวยจริงด้วย
อันนี้ก็ทำกลายเป็นคนสวยอย่าลืมขูดข้างในด้วย
อยากกินโยเกิร์ตจังเลยแม่ค้ามีโยเกิร์ตไหมคะ
ถ้าโยเกิร์ตทำให้คนไม่สวย
อ้าวโยเกิร์ตทำให้ไม่สวยหรอ แล้วกินอะไร
ไม่
สวย
นั่นแก้วกาแฟของฉัน
มีนมด้วยนะคะ
อ๋อ แม่ค้าฮนาอันนี้คือลูกค้าอยากกินออก น้ำองุ่นน้ำองุ่น
เมื่อกี้เราขูดอันนี้ นี่ถ้าเรากินอันนี้มันคือของกระต่ายแล้วทำให้เป็นกระต่ายได้
อ๋อถ้ากินอันนี้ก็จะกลายเป็นกระต่ายเหรอ
ว้าวงำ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 
กลายเป็นกระต่ายจริงด้วย
ว้าว
กลายเป็นกระต่าย
ไก่ยาไปด้วย
เอาเรามีน้ำอะไรให้มียากินสักแก้วหนึ่งไหมรู้สึกว่าเหมือนมียาแบบไม่ค่อยแบบแข็งแรงวันนี้
ถ้าใครกินกล้วยก็จะกลายเป็นลิงนะ
เอาวับจำยาวเอาเป็นลิงยังเป็นลิงยังโอ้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 
ถ้าใครกินข้าวโพดก็จะกลายเป็น
วัว ฮะเป็นไก่เอาเป็นไก่
เป็นไก่แล้วเป็นไก่แล้วอ่ะ
เอาพี่นากินข้าวโพดเป็นไก่
ข้าวโพดแล้วกลายเป็นไก่
นมเนี้ยทำให้เราเป็นคนสวย
โอ้นั่นขอแม่กินเลย
โอ้ยพ่อกินด้วยพ่ออยากเป็นคนสวย
มียา
มียาเป็นคนสวย ได้เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันทุกคน
เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะถ่ายรูป